ไล่ควายมาทางนี้รู้สึกว่าจะไล่ง่ายหน่อย เพราะว่าถนนมันกว้างตรงเนี้ย ถ้าไล่ตรง ถนนไปทางหน้าโรงเรียน ทางนั้นนะ โอ้โห เดี๋ยวก็แอบซ้าย เดี๋ยวก็แอบขวา ลงน้ำก่อนกินหญ้านะจ๊ะ ดิงดอกขี้อะลูก วันนี้เปิ้ลไม่ได้เอา ผักมา นี่ ดอกกระเจียวงามๆจ้า กำลังพอดีเลย ไอ้มึงกระดิ่ง เปิ้ลไม่รู้ว่าทางภาคอื่นเขาจะเป็นเหมือนกันไหมนะ เวลาเราเข้าป่า หรือว่าไปนาไปสวนนะคะ เราต้องเอาข้าวแบบเนี้ยสักนิดนึง เก็บไว้ให้ตายาย โอ้ย วุ่นวายมากเลยทุกคนเอ้ยแต่ละเช้า นู่น ปะทะกัน แต่ละฝูงแต่ละเจ้า วุ่นวายเหลือเกิน ไปกันทุกคน ไปเลี้ยงควาย วันนี้เราเดินทางไกล
ไอ้นี่ฉีดยาดูไหม นี่ลืมเดี๋ยวค่อย
เราไปป่ากัน จอย เนี่ยแทนที่ว่าจะรีบเดินโอ้ เย้ย ขี้ตมเต็มลูกกระตาเลย แทนที่จะพากันรีบเดินนะ จะได้ไปถึงที่กินไวๆมัวแต่เล็มอยู่ได้ เหมือนควายอดอยาก ไปไปเที่ยวป่ากัน ไล่ควายมาทางนี้รู้สึกว่าจะไล่ง่ายหน่อย เพราะว่าถนนมันกว้างตรงเนี้ย ถ้าไล่ตรง ถนนไปทางหน้าโรงเรียน ทางนั้นนะ โอ้โห เดี๋ยวก็แอบซ้าย เดี๋ยวก็แอบขวา แอบลงข้างทางอ่ะ เดี๋ยวก็ชนกัน ถนนมันแคบด้วย แล้วควายมันเยอะนะดู ขนาดว่าถนนนี้ใหญ่นะเนี่ย ควายเกือบเต็มถนนเลย แล้วไอ้ทางหน้าโรงเรียนก็ถนนแคบด้วย เต็มเลย ควายอะเต็มถนนนะ เดินเดินไล่ทางนั้นเจ็บคอไม่ชนะด่ามันหรอก ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวว่ามันจะลงทุ่งนาเขาลงกินข้าวเขา เพราะว่ามันมีข้าวอยู่ข้างๆนาด้วยไอ้ข้างๆถนนด้วย แต่ทางนี้มันไม่มีไง เนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างหมด ทางนี้ก็จะเป็นป่า ทางนี้ก็จะไล่ง่ายหน่อย ไม่ค่อยเจ็บคอสักเท่าไหร่ ไปเลย แม่ยักษ์ นิสัยเสียเหมือนกันนะนี่ ชอบชนเขา ไปเร็วๆนะ เดินถึงเร็วก็ได้กินเร็ว เถิกนิสัยเสีย นิสัยไม่ดีนะมึง ไปทุกคนไปเลี้ยงควายกันวันนี้ เข้าป่ากันดีกว่า ลงน้ำก่อนกินหญ้านะจ๊ะ ดิ่งดอกขี้อะลูก คนสวยขี้อะ เหม็นขี้จังเลย ไปเร็วๆ เขาไปกันหมดแล้ว ให้เร็วให้ไวเลย มัวแต่พากันยืนขี้ยืนเยี่ยวอยู่นั่นแหละ อีหลง กูเห็นมึงขี้เยี่ยวสองรอบเลยนะไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ก็เห็นมันขี้ไปแล้วยังจะมาเยี่ยวตรงนี้อีก เร็วๆหน่อย มัวแต่เดินดันตูดกันอยู่นั่นแหละ เฮ้ยทุกคน เราเก็บดอกกระเจียวไปกินน้ำพริกกันดีกว่า วันนี้เปิ้ลไม่ได้เอาผักมา นี่ ดอกกระเจียวงามๆจ้า กำลังพอดีเลย ดอกกระเจียวเยอะ กระเจียวป่า หอม เร็วๆหน่อย ดูอีกุด ขี้อยู่นั่นแหละ ให้ไวเว้ย ข้างหน้าเขาวิ่งไปกันหมดแล้วมั้งนะ ไปทุกคน เดี๋ยวเปิ้ลต้องไปดักข้างหน้า เดี๋ยวมันจะไปลงข้าวเขา มาถึงก็วิ่ง ของเรา ไอ้มึง กระดิ่ง เร็วนุ่น ให้มันหันไปทางนั้นเลย ไอ้เสียวไส้นะ กูกลัวแต่มันจะเหยียบข้าวเขาเนี่ย ต้นข้าวเขากำลังเสียบใหม่ๆด้วย กระดิ่งนิสัยไม่ดี กูใจหายใจคว่ำหมดเลย เออไม่ใช่ของเราหรอกของใครไม่รู้ เออวิ่งเข้าไปไอ้จรุน ตะปูแกดกินละเงียบ เออพากันวิ่งเข้าไปเออ ปัญญาอ่อน เร็วๆหน่อย โอ้ย นี่ไงมาแล้วนี่ ไอ้ปั๊บ กับอีกุลนี่แหละจะช้ากว่าเขา ถ้าหมดสุดท้ายเจออีกุลแล้วแสดงว่าไม่มีตัวไหนมาแล้วหมดแล้วแค่นี้แหละ ถึงที่กินแล้วรีบกินนะจ๊ะ ดูควายเปิ้ลนะทุกคน มันชอบไปกินในหญ้าสั้นๆ แถวนั้นมันจะมีหญ้าถั่ว เขาเรียกว่าหญ้าถั่วฮามาต้า ไอ้ที่ว่ามีโปรตีนเยอะๆนะ มันชอบไปกินในหญ้าสั้นๆบางทีก็ไม่ใช่หญ้าถั่วมันก็กินขอให้แต่สั้นนะ มันเล็มอะไรของมันไม่รู้ หญ้าสั้นขนาดไหนมันก็เล็มได้แล้วมันก็อิ่มของมันด้วยนะ เนี่ยทางนี้หญ้ายาวๆมากเลย หญ้ายาวๆนะทางเนี้ย แต่ดู ไม่กินกันจ้า มุ่งหน้าไปแต่ตรงนั้นน่ะนะสมน้ำหน้าโดนปะไล่ตีแล้ว พากันหันหัวกลับ ไปกินแต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้สั้นๆนะ ไม่รู้มันหลงรักอะไรแต่หญ้าสั้นนักหนา หญ้ายาวๆถามว่ามันกินไหมมันก็กินแหละแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะมันกินแต่หญ้าสั้นๆนะมันกินดีดี หรือว่าไอ้หญ้าสั้นบางทีมันเจอน้ำค้างน้ำฝนแล้วก็ หญ้าอ่อนมันงอกงี้หรือเปล่าใบอ่อนๆมันงอกมา มันก็เลยชอบแบบนั้นละมั้ง ดูอีกุด แหงหนอสนะนะ อาเพิบนะแหง เป็นควายที่อาภัพเหลือเกิน หางมันขาดไม่รู้มันเป็นอะไร โดนลวดหนามมั้งหางมันขาดนานนั่นแหละสั้นกระจิ้วดิ้ว เปิ้ลก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าอีกุด ชีวิตมึงนี่อาภัพจังเลยโดนเขาทำบาป อยู่ใกล้ใครก็เจอแต่เขาไล่ชนอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ กินข้าวกันจ้าทุกคน วันนี้ห่อน้ำพริกมาแล้วเราก็มาเก็บผักป่ากินกัน เก็บดอกกระเจียวกิน วันนี้ห่อปลานิลทอดมากิน กินข้าวกันนะ เปิ้ลไม่รู้ว่าทางภาคอื่นเขาจะเป็นเหมือนกันไหมนะ เวลาเราเข้าป่า หรือว่าไปนาไปสวนนะคะ เราต้องเอาข้าวแบบเนี้ยสักนิดนึง เก็บไว้ให้ตายาย เขาเรียกว่าตายายเนาะ แบบเจ้าที่เจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางเขาอะ ที่อื่นเขาเป็นกันไหมนะ แต่ว่าบ้านเปิ้ลเวลาเขาเข้าป่าเข้าสวนไปนาไปอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำแบบนี้ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่เปิ้ลเด็กๆ มาเลี้ยงควายแบบเนี้ย ถ้าไม่มีน้ำดื่มนะ เปิ้ลจะดื่มน้ำแบบเนี้ย คือเมื่อก่อนน่ะ มันไม่ค่อยมีสารเคมีเนาะ มันก็กินได้ดื่มได้ไง แล้วดูน้ำใสด้วยนะ อันนี้ควายลงเหยียบ มันก็ขุ่นนิดนึง ปกติจะใสมาก ใสแบบเห็นดินเลย เย็นด้วยนะ เย็นสบายมากเลยทุกคน ธรรมชาติเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ดู บรรยากาศบ้านนอก บรรยากาศเลี้ยงควาย อยู่บ้านนอกข้อดีมันก็ตรงนี้แหละค่ะ เห็นต้นไม้ เห็นป่า เห็นเขา อันนี้ อะไรเนี่ย ลูกอะไร ผลอะไร อุ๊ย หนาม ต้นมันจะเป็นหนาม นี่หญ้าถั่ว ที่เขาเรียกว่าหญ้าถั่วฮามาต้า โปรตีนเยอะมาก แล้วควายเปิ้ลมันก็กินดีดี มันหันหัวมันจะข้ามมา แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ค่อยอยากให้ข้ามมาเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นมันจะมีทุ่งนาอยู่ แต่หญ้าถั่วเยอะแถวเนี้ย แล้วไอ้หญ้าถั่วนี้มันงอก มันชอบงอกอยู่ตรงดินแบบเนี้ยนะ ไอ้ดินแบบแห้งๆ ดินเหมือนถนนลูกรังน่ะ มันชอบงอกแบบนั้นแหละ นี่ เปิ้ลชอบมาเก็บหน่อไม้ ในกอนี้ กอเนี้ยหน่อไม้ใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าหน่อไม้อะไร น่าจะเรียกว่าหน่อไม้โจดไหม ถ้าที่อื่นนะ แต่บ้านเปิ้ลเขาเรียกว่าหน่อไม้เพก อยากขุดไปจังเลย อยากขุดต้นมันไปสัก 2-3 ต้นเอาไปปลูกไว้ เวลาถ้าเราอยากกินเราก็ ไม่ต้องเดินเข้าป่า เราก็หาเก็บกินในบ้านเอา ไอ หน่อตัวนี้แหละ แถวบ้านเปิ้ลอ่ะเขาจะนิยมเอามาดอง แบบว่าเขาจะเอาไปต้มหรือไปนึ่งก่อน แล้วก็ เขาจะมัดใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่น ทีนี้เขาก็จะแขวน เขาจะเอาแขวน เรียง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 กัน ไม่รู้ว่าที่อื่น <coughs> เขาใช้ไอ้หน่อไม้ตัวนี้ไหมนะ แต่บ้านเปิ้ลเขานิยมใช้ตัวนี้กัน เพราะว่า เนื้อมันจะแข็ง เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย เขาเรียกว่าหน่อไม้เพก แบบนี้แหละ เนื้อมันจะแข็งกรอบ มีรสชาติหวานอร่อย ถ้ายิ่งเอาไปดองเก็บไว้ด้วยนะ ยิ่งอร่อย นี่แหละค่ะ บ้านเปิ้ลเขาเรียกหน่อไม้เพก แล้วกอนี้ก็ใหญ่ๆด้วยนะ ตอนเปิ้ลมาเก็บครั้งแรก โอ้ย น่าจะไม่มีคนเก็บอะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ อวบๆ อันนี้ น่าจะไม่ทันคนแล้วแหละ คนน่าจะเริ่มรู้เยอะแล้วแหละว่าช่วงนี้มันงอก เราก็นั่งรอควายตรงนี้แหละค่ะ นี่มีก้อนหินด้วยนะ เราก็ นั่งตรงก้อนหินกัน ควายมาแล้ว มันชอบพากันมากินหญ้าถั่ว เดี๋ยวเปิ้ลจะให้มันกินแถวๆนี้สักพักหนึ่ง สักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวจะให้มันออกไปที่โล่งๆ เพราะว่าแถวนี้มันรก เนี่ยมันรก ในเนี้ยมันจะรก แล้วก็ตรงนี้ก็ ส่วนมากจะรกแต่ไอ้ต้นหญ้ายาวๆสูงๆ บางทีควายมันมุด แล้วคนมันก็มองไม่เห็น เดี๋ยวมันก็จะทะลุไปสวนป่ามันสำปะหลังของเขา ข้างล่างนู้นจะเป็นสวนมัน แล้วก็มีทุ่งนา บางทีก็ เผลอๆ ก็เพราะว่าควายมันเยอะ เผลอแป๊บเดียวมันก็ไป เพราะว่าควายเปิ้ลมันชอบมีพวกอีแอบ สายแอบ แอบเนียนไม่กี่ตัวหรอก เมื่อก่อนแถวนี้ เขาทำนากัน แล้วก็ทำสวนมันกัน แต่ปีนี้เจ้าของเขาทิ้ง เขาไม่ทำ เพราะว่าเจ้าของเขาอยู่ไกล อยู่กันนู่น หมู่บ้านเขาอยู่เกือบติดอำเภอ บ้านเปิ้ลมันอยู่แบบติดชายแดนฝั่งทางนี้เลย มันก็ห่างกัน 30-40 โล เจ้าของเขาแบบที่ดินเยอะ เขาก็คงไม่มีเวลามาทำนะ อันนี้เห็นแกปล่อยว่างมา 2 ปีแล้วเนี่ย ปกติแกจะมาปลูกมันสำปะหลัง เราก็ได้อานิสงส์จากเขา ได้เป็นสถานที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ใครจะมาก็ได้แถวนี้ ดูภูเขาสิ เขียวชอุ่มเชียว ช่วงหน้าแล้งนี่นะ มองเห็นแต่ก้อนหิน นี่แหละค่ะ บรรยากาศ อยู่บ้านนอกบ้านนา เลี้ยงควายเพิ่งกลับมา แล้วก็เพิ่งได้ถ่ายคลิป ตั้งแต่บ่าย 2 ฝนตก ฝนตกหนักมากตั้งแต่บ่าย 2 ถ่ายคลิปไม่ได้เลยทุกคน แล้วพอเปิ้ลคิดว่าจะถ่ายตามน้ำไหล มันมีน้ำไหลตามป่าเนาะ เปิ้ลว่าจะถ่ายมาให้ทุกคนดูว่าฝนตกขนาดไหน น้ำไหลแรงมาก ถ่ายไม่ได้อีก เพราะว่าฝนมันตกรินริน ฝนตกเรื่อยๆ ถ่ายอะไรไม่ได้เลย อันนี้ถ่ายบรรยากาศหลังกลับมาจากเลี้ยงควายให้ทุกคนดูนะคะ ฟ้าครึ้มมาก เพิ่งจะ 4 โมงเองนะเนี่ย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ เปียกชุ่มฉ่ำ